สวัสดีครับผม
วันนี้เป็นไง มาที่เวทีลุมพินีเพราะอะไรเนี่ย
ก็วันนี้ก็มาเชียร์น้องรุ่งระวีครับผม
อือฮึ
ครับ
รุ่งราวีเป็นไงวันนี้ ถามถึงเรื่องรุ่งราวีก่อนรุ่งราวีวันนี้ต่อยเป็นไงมา
ก็ รุ่งระวีวันนี้ก็ต่อยดีครับผมแต่ก็ยังแบบยังไม่ถนัดกติกาคิกบ็อกซิ่งเท่าไหร่ครับผม
เอาเหรอ
ใช่ครับ
เอาตรงไหน
เพราะว่าใช้กติกาคิกบ็อกซิ่งครับไฟครั้งนี้ครับ
อ๋อ
เพราะว่ารุ่งระวีจะต่อยมวยไทย
อ๋อฮะ
ตลอดครับผมเราเพิ่งมาเปลี่ยนเป็นคิกบ็อกซิ่งครับผม
อ๋อ
นี่ไฟแรกอะครับ
อ๋อ
ใช่ครับนี่เป็นไฟแรกที่เขาชกครับ
โอ้โห
อ๋อแต่คราวนี้ในส่วนตัวเมย์เอง
ครับผม
รู้สึกจะมีโปรแกรมขึ้นแล้ว
ครับ
โปรแกรมที่จะชกเนี่ยชกในวันที่เท่าไหร่ครับเมย์ช่วยบอกเราหน่อยครับ
ชกวันที่8มิถุนาครับผม ครับ
เจอใคร
เจอกับมา นานิซากิครับ
อ๋อโนอิริ
โน อิริ
อ๋อโนอิริก็คือคู่ต่อสู้ของเรา
ใช่ครับ
ในไฟต์ต่อไป
ใช่ครับ
เรารู้จักอะไรหรือว่าเคยดูโนอิริชกมั่งไหมฮะ
ก็ดู เคยดูชกกับพี่แก้วครับแก้วไฟเต็กครับเพราะว่าเขาจะแพ้ทางมวยซ้ายโดยเฉพาะเลยครับ
อือฮึรู้สึก
ก็ดูจาก
ครับ
วิธีการชกของพี่แก้วว่าจะชกวิธีไหนจะไปสู้กับเขาครับผมครับ
อืมรู้สึกว่าชกกับแก้วนี่ทางโนอิริจะ ชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง
ใช่ชนะหนึ่งครั้งแพ้หนึ่งครั้งครับผมครับ
แล้วทางนี้แล้วเราเห็นจุดบอดอะไรในตัวโนอิริบ้างครับ
จุดบอดเขาก็ค่อนข้างมีน้อยครับผมน่าจะเป็นความแข็งแกร่งของเขาครับเพราะว่าเขายังไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่ครับผม
อือฮึ อือฮึ
ครับ
แต่เหมือนดีกรีติดตัวมาคือเป็นเจ้าของแชมป์ K1 สองพิกัดรุ่นด้วย
ใช่ครับ ครับดีกรีเขาติดตัวเขาก็เยอะครับผมแล้วก็อาวุธเขาก็ค่อนข้างหนักรุนแรงเหมือนกันครับผมครับ
อันนี้ถามย้อนไปอีกนิดนึงตอนที่เมย์ยังสมมุตินะต่อยรายการหนึ่งนะฮะในตอนนั้นนะโนอิรินี่
ครับ
ก็คือเป็นแชมป์ K1 แล้ว
ครับ
อ๋อเป็นแชมป์ K1 แล้ว แต่ครั้นี้เขาเหมือนขยับรุ่นขึ้นมาน่าจะประมาณ 67.5
ใช่ครับ
ขยับมาต่อย 70
ใช่ครับ
คิดว่าเรื่องนี้นี่น่าจะมีผลกับตัวเขาไหมครับ
ก็น่าจะมีผล หน่อยๆครับผมเพราะว่าปล่อยน้ำหนักขึ้นมาก็ค่อนข้างจะหลายกิโลอยู่ครับ
อือฮึ
อาจจะมาปะทะกับเบอร์ใหญ่อาจจะทำให้น้ำหนักที่เขาชก เต็มร้อยแล้วอาจจะเหลือแค่ประมาณ90-80%ครับผมเพราะว่าเขาเพิ่มน้ำหนักตัวขึ้นมานะครับ
คราวนี้ย้อนกลับไปถามเกี่ยวกับตัวของคุณบ้าง
ครับผม
ไฟต์หลังสุดไฟต์ล่าสุดที่ทาง
ครับ
เมย์ชกนะศรีชัยชกนะ
ครับ
ก็คือการแพ้ให้กับมารัต
ใช่ครับผม
ไว้เป็นระยะเวลานานหรือยังครับ
ก็ระยะประมาณ2-3เดือนแล้วครับผมที่ชกกับมาดับครับผมเพราะว่าไฟนั้นก็ค่อนข้างจะ
อ๋อสอง
รู้ตัวกระทันหันครับผมแล้วก็ชกน้ำหนักที่น้ำหนัก ปกติชกอยู่ประมาณ70กิโลแต่ว่าไฟนั้นขึ้นไปเป็น71กิโลครับ ทำให้ เขาได้น้ำหนักตัวใหญ่แล้วก็เราก็ร่างกายไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่ครับผมไปโดนก็ทำให้เราปะทะไม่ไหวอะครับร่างกายเขาใหญ่กว่าเขาก็แข็งแกร่ง
อือฮึ
นักชกคนนี้แข็งแกร่งตลอดแล้วก็ มีอาวุธที่หนักหน่วงรุนแรงแล้วก็ทนทานครับผมทำให้เราต้านไม่อยู่ครับผม
อืม
พลาด
พูดถึงความพ่ายแพ้ในไฟต์นั้นตัวเรามาถอดบทเรียนอะไรบ้างครับคือมีอะไรที่เราจะต้องแก้ไขบ้างเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เรา
ครับ
แพ้น็อกด้วย
ใช่ครับก็ต้องแก้ไขหลายอย่างครับผมเพราะว่า อายุเราก็เพิ่มขึ้นครับผมความแข็งแกร่งเราก็ลดน้อยลงเราต้องหาวิธีการซ้อมวิธีทำอะไรใหม่ๆครับผมเพราะว่าเราต้องพัฒนาไปข้างหน้าครับผมแล้วก็อีกอย่างในการ ONE Championship ก็ เป็นนักชกที่มีสไตล์ดุดันทุกคนครับผมมาชกที่นี่ทำให้ใช้ร่างกายทำให้ใช้แรง ครับไม่ใช่แบบใช้ ชิงเหลี่ยมชิงพริบไม่เท่าไหร่ครับผมต้องใช้แบบร่างกายปะทะครับผมต้องเพิ่มวิธีการซ้อมเพิ่มวิธี การชกครับต้องวางแผนมาอย่างดีครับครับ
พูดถึงสภาพร่างกายก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะแต่สิ่งหนึ่งที่เราอาจจะเป็นห่วงเมย์นะฮะนั่นคือเรื่องของสภาพจิตใจ
ใช่ครับ ครับ
พูดถึงกลับมาครั้งนี้มันสภาพจิตใจเป็นยังไงครับ
ก็สภาพจิตใจก็ดีขึ้นครับผมเพราะว่าเราได้คลอดลูกคนที่สองขึ้นมาครับทำให้เราแบบมีกำลังใจเพราะว่าลูกก็เพิ่งเกิดได้เดือนเดียวครับผมเพราะว่าผมมีลูกที่สองคนครับผมเราเพิ่งคลอดทำให้เราแบบ อยากกระตุ้นตัวเองครับว่าเราอยากกลับมาอีกครั้งอยากกลับมาชกอีกครั้งครับผม ว่าได้มีกำลังใจที่ดีจากครอบครัวครับผม ครับ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีสำหรับ สมาชิกคนใหม่ในครอบครัวของเมย์ด้วยครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ก็เท่ากับว่าเมย์เองก็อยากจะกลับมาเพื่อลูกคนล่าสุดของเราคนที่สองเรานะ
ใช่ครับผมครับ
ช่วยบอกถึงความมั่นใจในการ comeback กลับมาชกไฟต์นี้ครับว่าความมั่นใจนี่กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ต้องมั่นใจ 100% นะครับเพราะว่า เราคิดทบทวนของเราแล้วว่าเราต้องกลับมาได้ เราต้องใจสู้ครับผมเพราะว่าใช้ร่างกายอย่างเดียวไม่ได้ต้องใช้ใจสู้ด้วยครับผมถึงเราจะ กลับมาได้ครับ ครับ
ตอนนี้เมย์เริ่มซ้อมไปเท่าไหร่แล้วครับ
ก็ได้เริ่มซ้อมมาสักพักแล้วครับผมร่างกายเริ่มปรับตัวเริ่ม กลับมาเหมือนเดิมแล้วครับ
อ๋อเริ่มมีการวอร์มเบาๆแล้ว
แต่ก็ ใช่ใช่ครับ
เราจะเริ่มเร่งหนักๆนี่ประมาณสัก
ก็อาทิตย์หน้าก็จะเริ่มเร่งหนักๆขึ้นแล้วครับผมทำให้ร่างกายให้เราให้แข็งแกร่งกว่าเดิมครับผม ครับ
สุดท้ายนี้ครับ
ครับ
ฝากบอกอะไรถึงแฟนๆมวยที่รอการ comeback กลับมาของคุณหน่อยครับ
ครับ ก็อยากขอบคุณแฟนๆครับที่ยังถามหายังถามถึงผมศิริชัยสองพี่น้องครับผมก็ กลับมาไฟนี้ผมก็สัญญาว่าจะทำให้เต็มที่ครับผมจะกลับมา comeback ให้ได้ครับผมกลับมาฟอร์มดีเหมือนเดิมให้ได้ครับผม เหมือนกับที่ผ่านมาครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ผมจะทำเต็มที่ครับผมเพื่อชัยชนะครับครับ
ครับขอบคุณมากครับเมย์
ครับ
ครับขอให้ประสบความสำเร็จในการ comeback นะครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
เดี๋ยวขอคำถามนะครับ
ครับ
อ่ะ ตอนนี้นี่ก็ประสบความสำเร็จไปหนึ่งขั้นแล้วแต่ข่าวว่าสิทธิชัยเนี่ยมี แคมป์มียิมของตัวเองนะ
ครับ
ชื่อค่ายยังอะไรอยู่ที่ไหนเมย์
เป็นค่ายเล็กๆครับผมที่ผมสร้างขึ้นมาไว้แบบสอน ลูกค้าหรือว่าเด็กนักเรียนที่อยู่แถวบ้านครับผมเพราะว่าแถวนั้นก็ไม่ค่อยมีค่ายมวยเท่าไหร่ผมก็แบบอยากแบบทำสอนออกกำลังกายครับผมสอนฝึกมวยให้เด็กๆให้บุคคลทั่วไปครับผมค่ายก็ศรีชัย Boxing Gym ครับผมอยู่ที่บางบอน5ครับ
มีติดต่อยังไงได้บ้าง
ก็ติดต่อทางเพจได้เลยครับเพจศรีชัย Boxing Gym ครับผมเข้ามาทักทายได้ครับผมแล้วก็
บางบอนซอย 5
บางบอน5ครับผม
โอเคครับผมขอบคุณมากครับสิทธิชัย
โอเคครับครับ นี่พี่
ชื่อค่ายอะไร
สิทธิชัยบ็อกซิ่งยิม
พี่เมย์เดี๋ยวมีอีกสื่อเป็น
บ็อกซิ่งยิม
อ๋อ
มิกสัมภาษณ์
Oh, you want me to translate? You want to translate?